สวัสดีครับ พวกเรานิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสกลนคร คณะวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิศวกรรมโยธาและสิ่งแวดล้อม วันนี้พวกเรากลุ่มที่ 4 จะมานำเสนอวิธีการตั้งกล้องระดับ ต่อไปเป็นขั้นตอนการแนะนำอุปกรณ์นะครับ นี่ก็คือกล้องวัดมุมของเรานะครับ นี่นะครับกล้องวัดมุม อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับ ก็จะเป็น เป้าเล็งกล้องวัดมุมนะครับ ต่อไปก็จะเป็นขาตั้งกล้องนะครับ แล้วก็ แบตเตอรี่พร้อมสายเสียบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร่มกันแดดของกล้องวัดมุมนะครับ ต่อไปจะเป็นการตั้งกล้องวัดมุมนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับ นำกล้องไปตั้งเหนือหมุดที่ต้องการนะครับ จากนั้น หมุนปลดล็อกขาตั้งกล้องนะครับ จากนั้นปรับ ความสูงนะครับ ให้อยู่ในระดับสายตาของตนเองนะครับ จากนั้นก็หมุนล็อกเพื่อล็อกความสูงเอาไว้นะครับ กางขาตั้งกล้องออกให้ฐานได้ ระนาบกับพื้น และขาตั้งกล้องให้อยู่ในลักษณะสมดุล ใช้เท้าเหยียบขาตั้งกล้องให้ยึดกับพื้น เพื่อป้องกันไม่ให้เคลื่อนที่ในระหว่างการทำงาน จากนั้นนะครับ ประกอบกล้องเข้ากับขาตั้งกล้องนะครับ หมุนสกรูให้แน่นพอสมควรนะครับ และทำการเสียบแบตเตอรี่ จากนั้นขั้นตอนที่2นะครับทำการปรับลูกน้ำฟองกลมนะครับ โดย ปรับที่ขาตั้งกล้องก่อนนะครับ ให้ลูกน้ำฟองกลมเข้าไปอยู่ในกึ่งกลางของ วงกลมทั้ง3ด้านนะครับ ขั้นตอนที่3นะครับ ปรับแกนกล้องให้อยู่กลางหัวหมุด โดยส่องกล้อง ไปที่หัวหมุดนะครับ อาจจะใช้ปลายเท้าชี้ที่หัวหมุดเพื่อให้เห็นหมุดได้ง่ายขึ้นนะครับ หากแกนกล้องไม่ตรงกับหมุดให้เลื่อนขากล้องได้เล็กน้อยแล้วทำการปรับลูกน้ำใหม่นะครับ
นี่ก็คือหมุดของเรานะครับ ที่จะทำการส่อง
ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการปรับลูกน้ำให้ครบทั้ง3ด้านนะครับ จากภายในตัวเครื่องนะครับ ขั้นตอนที่4นะครับ จากนั้นส่องกล้องไปยังเป้านะครับ ทำการปรับสายใยให้ชัดเจน ที่ปุ่มปรับสายใยนะครับ และทำการปรับความชัดของภาพ ให้เห็นว่า กากบาทของกล้องนะครับ และเป้าติดกัน และทำการล็อกกล้องไว้นะครับ ทำการเซตศูนย์โดยกดที่ปุ่ม F5 F6 และ F4 นะครับ ขั้นตอนที่5นะครับ จากนั้นปลดล็อกกล้องนะครับ และ ทำการหมุนกล้องไปยังอีกเป้าหมายหนึ่งที่ต้องการทราบค่านะครับ ปรับให้กากบาทของกล้องเข้าเป้าตัดกันนะครับ ล็อกตัวกล้องไว้แล้วก็กดที่ปุ่ม F2 แล้วก็อ่านค่าบนจอที่ปรากฏขึ้นนะครับ จากนั้นทำการบันทึกค่าครับ ต่อไปเป็นตัวอย่างการอ่านค่าและบันทึกค่านะครับผม
160 องศา 54 ลิตร 30 ฟิลิดา
กลุ่มที่4ขอจบวิธีการนำเสนอการตั้งกล้องวัดมุมเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ